ตอนนี้เราอยู่ที่ไบเทคบางนานะครับ อยู่ในงาน Bangkok Auto Salon นะครับ จัดที่ไบเทคบางนา นอกจากมีรถในงาน Big Motor Sale แล้วก็จะมีรถที่มาโชว์ในงาน Bangkok Auto Salon ด้วย ซึ่งจริงๆแล้วเป็นครั้งแรกที่เขารวมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูรถแต่งว่ามีรถอะไรสวยๆมาให้เราดูบ้างไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ยบังเอิญจังถ่ายรายการอยู่พอดีเลย
สวัสดีค่ะ เอาแปดหกมาโชว์เหรอคะ
มีมาโชว์คันหนึ่งครับของที่ร้าน
นี่ ของของที่ร้าน
อ๋อภาษีที่จอดอยู่ร้านอ่า
คันสีขาวคันสีขาวเป็นมุกเหลือบชมพู
อ่า
อ๋อ
ก็ใส่ชุดแต่งของที่นู่นเลย
ชุดแต่ง เอช เค เอส ครับ Type S แล้วก็เป็นชุดเทอร์โบ เป็นแต่ง เอช เค เอส ทั้งคัน
ถ้าใครสงสัยคนนี้คือใคร บอกกล่าวหน่อยดิ ถ้าใครอยู่ในยุคเขาเรียกว่ายี่สิบปีที่แล้วต้องรู้จักกันละกัน
ไม่รู้ ฮะ
อันนี้นะคะเขาเรียกว่า
แนะนำ
super sales ของ เอช เค เอส
ครับ
Thailand
อืม
ปัจจุบันนี้ทำอะไรคะ
ทำธุรกิจส่วนตัวครับ
นี่
นำเข้าอะไหล่
นี่ ไม่ธรรมดาคนนี้อยากได้แปดหกอะไรอะไรแปดหกนี่ที่นี่มีหมด
ใช่ แล้วก็ทำร้านกระดาษแปดหกด้วย
อ่า ถ้าใครขับแปดหกขาดอะไรนี่ไปหาได้ที่ไหนคะ
ที่กลาดแปดหกครับ
อยู่ที่
แนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
อยู่ ซอยพัฒนาการหนึ่งร้อยถนนพัฒนาการประเวศกรุงเทพนี่แหละนะฮะ
อ่า เคยไปถ่ายแล้วรายการ แล้วรถเขาก็มีเยอะด้วย ที่สำคัญวันนี้ไหนๆเจอแล้วค่าคอมมิชชั่นด้วยออกรายการ
สำหรับช่วงเย็นๆนะครับเราจะมีพาเลทกันที่ด้านหน้าของไบเทคนะครับ แล้วพาเลทนี่ก็จะเป็นรถซิ่งเนี่ยที่โชว์อยู่ด้านหน้าเนี่ย วิ่งโชว์กันนะครับในบริเวณที่จอดโชว์นั่นแหละครับเรามาดูกันว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับที่ โชว์กันไป ส่วนภายในงาน Bangkok Auto Salon ก็จะมี แบรนด์ทามิยานะฮะซึ่งเป็นแบรนด์ของเล่นที่โด่งดัง มาอย่างยาวนานนะครับ โดยทามิยานี่จะมีรถ เอ่อเป็นโมเดลนะฮะทั้งเป็นมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์นะครับ เป็นทั้งของเล่นและของเก็บ โชว์ได้นะครับ บางรุ่นตามหายากๆราคาแพงมากนะครับพวกนี้ อืม สำหรับโมเดลพวกนี้ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ มีตั้งแต่หลักร้อยจนหลักพัน หายากๆหน่อยเห็นเขาบอกว่าเป็นหลักหมื่นเลยนะครับ ใครมีราคาแพงๆเอามาอวดกันได้ครับ ในส่วนนี้น่าจะเป็นพวกปลายท่อที่มาจากจีนแน่ๆเลยหรือเปล่า
คือได้หมดแหละเมื่อ
The The from China สังเกตดูมีรถมีงานมีของโชว์มาจากไชน่าเยอะแยะเลยนะครับพี่เอา
กี้ ใช่ เมื่อกี้ก็เจอคัดกุ้งคิง <laughs> จากไชน่านะคะ
คันกุ้งกิ้งจากไชน่า
ใช
ที่ไทย่ก็มีคันกุ้งกิ้งก็เป็นของอาเจกอ่าอาเจก
บีเค ใช่
เออ
ของเขาก็มีคัดกุ้งกิ้งก็เริ่มแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เหมือนแบบก๊อปกันไปก๊อปกันมาอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเป็นปกติครับที่เอางานงานดีๆก็ต้องมี มีงานกอล์ฟ
ของ ใช
เป็นปกติซึ่งในวงการรถเนี่ยเราก็เจอพวกพวกนี้มามาเยอะแล้ว
่ โอ้ยเราจะมากี่สิบปีแล้วอะก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ
ใช่เรา
แต่ว่าดูคุณภาพแล้วก็ ดูเขาเรียกว่าดูคุณภาพแล้วก็ดูชื่อดีกว่า
เราไปดูคุณภาพเบาะนี่
ก็จะมี
นี่
อันนี้ก็มี X-Max N-Max Honda Click
มีห้ามีห้าแถวด้วย นี่
ยันยัน
from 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 from
ยันยัน
from China นะ ใช่ไหม
เขายังไม่เนียนเขายังไม่เนียนเขายังปักยังไม่เนียนเรื่องของเขายังไม่รู้อักขระเออชื่อมันจริงๆแล้ว
เอาคล้ายเอาคล้ายเอาคล้าย
เออ อันนี้คายาบ้า
เอาบรรยากาศ แล้วก็ม
ก็ของไทย
ีคายาบ้านะครับที่มาเปิดบูธ
แล้วก็เป็น ใช่จริงๆเขาเป็น โอ อี เอ็ม มาแหละแล้วก็มาเป็น Racing ด้วยมีอะไรด้วย
ส่วนใหญ่เป็นบูธจากจีนนะครับพี่เอา
ใช่มันมีบูธสำนักแต่งไทยญี่ปุ่นเนี่ยเยอะอยู่เหมือนกันค้าๆกันไป
เจอใคร อ่าก็มีทั้งไทยทั้งญี่ปุ่นและจีนแล้วก็ค้าเขากันไปนะครับเฮ้ยคาลิเปอร์ คาลิเปอร์ซิ่ง เจ้าสำนัก Top Top Secret นี่ก็เป็นเจ้าสำนัก Top Secret นะครับ ที่มาโชว์ตัวอยู่ในงาน Bangkok Auto Salon นะครับ ซึ่ง ช่วงนี้ช่วงนี้พี่เบียร์ใบหยกก็ ทำรถ ของ Top Secret อะหลายรุ่นมากเลย ก็เลย ได้เห็น ได้เห็นโลโก้ Top Secret บ่อยหน่อย
เป็นเรื่องคอนเซ็ปต์
จูนคอนเซ็ปต์ ชื่อชื่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่เจอนานเลย
ไม่เจอนานเลยครับ
ครับผม
จำเยาได้ไหมเนี่ยเมื่อก่อนที่อยู่เรดแมกกาซีน
<chuckles> จำ
เออ
พี่โบ
ได้ครับแน่นอนจำได้ครับ <chuckles>
อะไร
เป็นไงช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นแบบ ออกอีเวนต์หรืออะไรมาก
เชิญหน่อยครับเชิญหน่อยเชิญหน่อย
อ๋อบูทไม่ ไม่ ไม่ค่อยออกอยู่แล้วครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะออกแค่ปีละครั้ง แบบก็เป็นงาน Auto Salon เนี่ย
เอาจริงๆ
อ๋
แหละครับประจำปี
ครับเปิดด้านหน่อยเปิดด้านหน่อย
ใช่ๆ
อตอนนี้มี product ตัว อะไรอยากนำเสนอบ้างไหม
ก็น่าจะเป็นตัวโช้ค เอ่อ Gold Plus ที เอฟ อาร์ ครับ
อืม
Gold Plus ที เอฟ อาร์ ก็คือเป็นโช้ค custom ตามโจทย์ลูกค้าเลยครับ
อ่า
ระบบที เอฟ อาร์ ก็จะเป็นวาล์ว เป็นระบบควบคุมวาล์วที่เราคิดค้นขึ้นมา
อ่า
ใช่ เพื่อให้สามารถที่จะ เอ่อ ปรับ
control ได้ตาม
ปรับโช้คได้ง่าย ไล่โช้คได้ง่าย อะไรอย่างเงี้ยครับเกาะถนนมากขึ้น
ให้ match กับ ให้ match กับรถที่ใช้ในการขับขี่ในถนนด้วย
ใช่ๆใช่ๆ ๆ ใช่ ก็จะช่วยได้ทั้งรถ เอ่อ วิ่งถนนด้วย แล้วก็รถสนามด้วย
อ่า
พี่เยาเห็นหายไปนานมาก
<chuckles> ครับผม
แล้วบอกว่ายังนึกในใจว่าเอ๊ะแต่เห็นขายแต่หมายถึงว่าการออกงานออกอีเวนต์ขาย
ครับๆอาใช่ๆ ๆ มีปีก่อนเว้น เว้นไว้ปีหนึ่งครับ
อ่าแล้วก็เหมือนกับ
ใช่เว้นไว้ปีหนึ่ง
เหมือนกับว่ายังมีตัวแทนขายอยู่เยอะอยู่เหมือนกัน
ก็มีเรื่อย ๆ ครับ
ร้านส่วนใหญ่จะเป็นพวกร้านล้อแม็กอะไรอย่างเงี้ยอ่
ใช่ร้านล้อแม็ก
อ่
า
ใช่
ตอนนี้เป็นไงบ้างคู่แข่งเยอะไหม
า
ก็ ก็ ก็เยอะอะครับ แน่นอนก็คือเราก็ต้องพัฒนาไม่ ไม่หยุดนิ่งอะครับ อืม จะได้สู้กับเขาได้
อืม ไม่นั้นนี่เหนื่อยเนาะ
ครับ ใช่ เหนื่อย ๆ แล้วแน่นอนเรา
เออ
เราไม่อยากสู้เรื่อง เรื่องราคาอยู่แล้วอา
โอ้อย่าสงครามราคาเลยค่ะเราเอาคนเน้นคุณภาพดีกว่า
ใช่ไม่ ไม่สงคราม ใช่ ๆเน้นคุณภาพ
นะ
นี่ก็เป็นรถที่เอามาโชว์ ในงาน Bangkok Auto Salon นะครับ Revo เทอร์โบคู่ Anniversary ยี่สิบ ปี อี ซี ยู Shop ของเรานี่เองดุดันไม่เกรงใจใคร เพราะว่าเทอร์โบคู่ไม่แน่ใจว่าเคยเปิดฝากระโปรงดูหรือเปล่าหรือว่าเขาเพิ่งแต่งมาไม่รู้นะคันนี้โหดครับโหดครับโหด ดุ เอาไปหนึ่ง อี เค เก้า ไทยอา โรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น แล้วก็มี แปดหก จี อาร์ แปดหก นอกจากอุปกรณ์แล้วก็จะมีเสื้อผ้าด้วยนะครับ เสื้อผ้าก็เป็นชุดหนัง ชุดหนังของชาวซิ่งนะครับ ว้าว ข้อดีของการจัดงานร่วมกันของเขาระหว่าง Big Motor Sale กับ Bangkok Auto Salon
ดีสำหรับคนดู ดีสำหรับคนมางาน
ใช่ ถูกต้อง
บางคนอยากได้อะไหล่ก็มาดูอะไหล่ บางคนอยากเห็นรถก็มาดูรถ บางคนอยากดูทั้งสองอย่างก็เห็นทั้งสองอย่าง บางคนอยากเจอเจ้าสำนักแต่งจากญี่ปุ่นก็ไม่ต้องบินมาถึงญี่ปุ่น
ถูกต้อง
อ่า ไม่ต้องบินมา
ใช่
Auto Salon
และ
จริงๆเดี๋ยวจะมีงาน Auto Salon ประมาณต้นปีของญี่ปุ่นนะคะ ประมาณต้นปีหน้าคือมกรา
อืม
อ่าอันนี้สำนักแต่งก็มาเอง แต่ว่าหลายสำนักแต่งที่ห่างหายไปเยอะมากจากเมื่อก่อนที่เราอยู่ในวงการมีแบ็คเพิ่มมีหลาย ๆสำนักแต่งเนาะเรื่องของอ่ารถพวก modify ต่างๆ สวยงามพวกนั้นนะคะ ก็หายกันไปเยอะ
อืม
ก็ต้องก็ต้องเรียกว่าตามกระแสกับการที่เราเราเปลี่ยนเทรนด์คนไทย แล้วก็การนำมันการเขาเรียกว่าการ
การเข้าถึงนะ
การเข้าถึงอีกอย่างก็คือ จริงๆรถมันก็ยังมีแต่ว่าการนำเข้ารถมามันไม่ใช่ถูกไง
เออ
เออมันโดนเรื่องภาษงภาษีและค่าใช้จ่าย แล้วก็ค่าครองชีพมันแพงด้วย
ใช่ ยุคยุคนี้การจะแต่งรถคันหนึ่งนี่ไม่ง่ายเลยนะ เรากำลังจะออกไปดูที่ลานด้านนอกนะครับ ว่ามีรถอะไรมาโชว์กันบ้างครับ เจอน้องเปิ้ลครับ วันนี้น้องเปิ้ลเอารถอะไรมาโชว์ครับ
ใช่ครับ เอารถเอารถ Civic อี เอฟ เก้า มาโชว์ครับ เป็นแต่ง Spoon
นี่เป็นรถของอาจารย์เปิ้ลที่เมื่อกี้ที่คุยกันว่าจะพามาดู
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
ครับ
อ่า ดูคันนี้หน่อย คันนี้เอ่อเป็นรุ่นอะไรครับ
อ่าเป็น Mazda Civic อี เอฟ ครับ
อี เอฟ นี่หายากมากเลยนะ
อี เอฟ หายากมากในไทย
พาไปดูหน่อย
อ่าพาไปดูหน่อยครับ
ประตูประตูอะไรเป็นไงบ้าง
อ่าเดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากันก่อน
อ่าทางข้างหน้าไป
อ่าดูข้างหน้าข้างหน้ากันก่อน
อ่า
อ่า
ไอ้เหี้ยไม่เดิมแล้วเมื่อกี้เห็นแต่ข้างหลังปะโถเอ้ย
<laughs> อ่า อันนี้มาข้างหน้านะครับ อ่า ข้างหน้าเนี่ย
อ่า
ก็จะเป็นรถ อี เอฟ ทั่วไป
อ่า
เราก็ดู body part อันแรกก่อนเลย อันนี้ก็เป็นงานของทางเราเลยมอนซ่า
อ่าโอเคเลย
อ่า เป็นลิ้นหน้า
อ่าเนี่ย
ใช่ เป็นงานไดคาร์บอนเลย
ไดคาร์บอน
ใช่ ไดคาร์บอน ปุ๊บ เสร็จปุ๊บ อ่า หน้าเครื่อง
หน้าเครื่อง
เปิดฝาเลย อ่ะกดปุ่มนะครับ กดปุ่มนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ปุ่มนะครับ ครับอ่า
ประหนึ่งว่ารถเราเอง
เหมือนเปรียบเสมือนว่าเป็นรถเราเอง
ครับผม
แต่เรายืมเขาขับมา
เราเรารอ
เรารอ
โอเค
เราเอาไปแอคเฉยๆ
เราเอาไปแอค
อ่า
ไม่เป็นไรครับ เราเรื่องนี้เราเข้าใจกันครับ
อ่า เราเข้าใจกัน อ่า โอเค เข้าเรื่องนะครับก็เครื่องครับ
ครับ
ก็จะเป็น
เครื่อง
K Series เป็น เค ยี่สิบสี่
เค เอฟ ซี
อ่า เค ยี่สิบสี่ โมเต็ม
โมเต็ม
โมเต็มเลย ผมไม่รู้ว่าเขาไปโมอะไรมามั่ง แต่ที่แน่ๆโมเต็มแน่นอน
โมเต็มแน่นอน
อ่า โมเต็ม อันดับแรกเลย ฝาครอบวาล์วเป็นแมกนีเซียมของสกัง
อ่า แท้
แท้เลย แมกนีเซียมของสกังเลย
ครับผม
มันจะเป็นสีดิบ นี่ก็พ่นสีเอา
อ่า
อ่าถัดมาก็จะเป็น
โอเค
เนี่ยรางหัวฉีด รางหัวฉีดสกังเหมือนกัน
ครับ ครับ
อ่า มาคอไอดีก็เป็นของสกัง
คอย ครับ
อ่าต่อมาในสัดส่วนของ K-Tune ก็จะมีลิ้น
ลิ้น
มี regulator
เรกูเลต
แล้วก็กองจิ๋ว
กอง
นี่ก็ฝาหม้อน้ำ
กองมะนาว
อ่า สเต็ปก็ประมาณนี้
เออ
นะครับ
จริงๆต้องบอกว่าห้องเครื่องก็คีนๆนะซ่อน
ใช่ห้อง
ซ่อนสายไฟ
ใช่ครับซ่อนสายไฟก็ไปทำงานคลีนหน่อย
เออ
อ่า ถัดมาเดี๋ยวมาดูตัวรถ ด้านนี้กัน
อืม
อ่าด้านนี้ก็จะเป็นล้อ Spoon
เราสปูน
ล้อ Spoon อยู่แล้วเบรกก็ Spoon เหมือนกัน
สปูน
Spoon ทั้งเซ็ตน็อตน็อตล้อก็ Spoon
สปูน
รวมๆเลยนะครับ ก็มีเนี่ยปอ Spoon Spoon มี belt Simson
เพราะว่าเราต้องคุมนี่ใช่ไหม
ใช่ครับคุณนี่แล้วก็มีคันเกียร์
คุมเลยครับก็คุมเลยครับ คุมเลยครับ
คุมใช่ไหมครับคุมใช่ไหม
ไม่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 คุยแล้วครับไม่
ไม่คุยแล้วครับปิดแล้วครับ
ไม่ไม่คุยแล้วครับเพราะว่าเพราะว่ารถซิ่งเราต้องคุมครับเราต้องคุม
คุมใช่ไหมครับ
คุมครับเราต้อง
คุมแค่นี้พอครับ
คุมครับ คุมครับคุมครับ
คุมแค่นี้พอ
คุมครับ ฝน
คุมแค่นี้พอ
ฝนตกฝนตกอ่าไม่ไม่ไม่ฝนตกนะครับ
คุมแค่นี้พอครับกองจิ๋วครับ
อ๋อ
กองจิ๋วคุมแค่นี้พอ
ก็ อ่าโอเค
ที่เหลือปล่อยซึมเลย
รู้เรื่อง ฟ้าก็ครึมๆนะ ซูป้าซูป้า
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับสำหรับเมฆฝนข้างบนเราใช้ เอฟ สิบหก ขับไล่อยู่นะครับตอนนี้ นะฮะ ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้อง
นี่
worry นะครับ เอฟ สิบหก กับกิฟเฟนนะครับขับไล่อยู่ตอนนี้ด้านบนไปก่อน
และตอนนี้เรามาอยู่กับรถ
นะลด อุณหภูมิความเดือดลง
ที่มาจากมาเลเซียทั้งสิบคันนะครับ
ระหว่างนี้ครับไป
ทั้งสิบคันมีคันไหนกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
หาอะไรทานกันได้ครับที่บูธของมาม่านะครับ อ๋อ
แล้วก็มีซินเวีย
แล้วก็บูธของโคคาโคล่ารวมถึง
เอส สิบห้า ครับ
ทั้งสดทั้งกระป๋องทั้งพ็อปทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยครับลีโอ
ลักษณะเป็นเหมือนกับสไตล์ เจดี เอ็ม นะครับ
เออป๋องยาวก็มี
อันนี้อันนี้อีโวแปดไม่เอาเอ้ย
อ่า
เออเป็น เจดีเอ็ม
เอ่อหลังจากที่เราเคลียร์ track นะฮะลดอุณหภูมิความเดือดลงแล้วเนี่ย พอมันหยุดเนี่ย
เจดีเอ็ม ก็คือเป็นรถ
สาวๆพริตตี้ sexy car wash ของเราเนี่ย
ซิ่ง สไตล์ที่ตกแต่งด้วยของแท้ที่ตรงรุ่นของของเขาเองนะครับ
จะกระเฮี้ยนกระหือรือ ในการ
เป็นตรงรุ่นญี่ปุ่นนะครับ
เทิร์นร่างลงบนรถมากกว่าเดิมครับ
เนี่ยรถมาเลเซียแต่งแต่งประมาณนี้แต่งประมาณอย่างนี้
เออมันมีน้องบางคนจูนแอลกอฮอล์แล้วตอนนี้เออมันจูนแอลกอฮอล์กันแล้ว
อีโว อีโว ที่มาเลนี่คนเล่น อีโว เยอะมากเลยนะ แต่ อีโว ที่จะ racing หน่อย นี่ กอซิล่ากอซิล่านี่
พี่
เลิกผลิตแล้วเนี่ย
ดูรถ
หลังจากที่เลิกผลิตแล้วต้องดูราคาเลยนะว่าหลังจากนี้ราคาแม่งจะต้องทะยานออกไปไกลแน่
ใคร เปิดฝากระโปรงอยู่เปิดรถอยู่นะครับ
ๆนี่
ดูรถด้วยนะครับใครที่เป็นเพื่อนกันดูแลกันก่อนนะครับ
ซูบรุซูบรุ
แม่เปิดท้ายรับของเต็มที่เลยนะ
ส่วนนี้ก็จะเป็นอาร์ สามสี่
สปูนเรา เออ
ไม่ค่อยมีนะ อาร์ สามสี่ สีเหลืองในเมืองไทยเนี่ย ไม่ค่อยเห็น
ปิดกันให้ดีครั่บ
นี
ไม่เอาตังค์ไปซื้อรถไปหาทำธุรกิจ
เจ๊เยาสวัสดีครับแม่ ตัวแม่แห่งวงการมอเตอร์สปอร์ต อ่า หล่อเชียวไอ้ผมนี่ทำสีรู้งอกจริงนะ น้องเยานะน้องเยา เยาวมาน เมื่อก่อนเคยเป็นเยาวชนมาก่อน
เอสหกหกศูนย์
แต่นานนะหลายปีมาแล้ว
เจ ดีเอ็ม
นะครับ อิจฉาพี่ๆที่อยู่ในเต็นท์ในโดมของลีโอจังเลยฮะ
สวยเลย สวยเลย
ได้ทีแคมป์เหมือนอยู่บนเขาใหญ่
อันนี้ก็จะเป็นกระบะซิ่ง กระบะซิ่งนี่ก็จะเป็นเทอร์โบคู่ เอ่อ เขาก็จะแบบแต่งแล้วก็ถอดฝากระโปรงมา
อันนี้
ตอนนี้เป็น Mitsubishi Attrage ครับ
เออ
อ่าก็เจ้าของเก่าแปลงแปลงหน้าแปลงท้ายเป็นไบเลอร์
ครับ
ครับผมแล้วก็ เจ้าของใหม่มาก็ ครับครับคันนี้เป็นรถ วี หนึ่ง ไม่ใช่รถผมนะเลยครับใช่แต่มัน
แล้วกันเอง ถ้าเป็นคนคนอื่นมาแซวได้ไหม
คนอื่นมาแซวไม่รู้ครับ
คันนี้เครื่องยนต์อะไรนะ
อืมอืม
สี่ ทีหกสาม
สี่ ที หกสาม
ก็เป็นขับหน้า
ครับ
อ่า
ขับหน้า
ก็มี
อ่า
โซนนิดๆหน่อยๆครับ
อ่า
เขาก็จะ
ไม่เชื่อหรอก
ไม่แรงไม่แรง
จะมาต่อกันเพื่อที่จะเข้าไปถ่ายรูปนะครับ
พอเข้าไฟเนี่ยพอเข้าไฟเนี่ยกรรมการตาม
มีไฮดรอลิกด้วยสำหรับกระบะคันนี้ครับ
เรื่องของเขาจะตีหัวผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาให้เรามาแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปกับสาวๆอีกรอบนะเมื่อกี้ถ่ายแล้วสี่คนถูกไหมเอามาใหม่อีกสามเรียนเชิญถ่ายรูปครับ
แล้วสีได้
วงการรถซิ่งของเมืองไทยที่
ชอบสีด้วย
แต่งสุดจริงๆ
เสื้อด้วย
แต่ก็เป็นในสไตล์ของ
ด้วย
บ้านเรานะครับ ต่างประเทศเขาก็ต่างออกไป แต่ก็ แต่ของเรานี่ก็ถ้าเกิด ถ้าเกิดพูดรวมๆก็คือ มันจะมีสาย วี ไอ พี สายรถ เรซซิ่ง
โอ้โห
เจ ดี เอ็ม
ท่าประจำกลุ่มไอ้
แล้วก็
ท่าประจำกลุ่ม
แต่งแนวแดกก็มี
มือขวาลูก
อันนี้มีไฟใต้รถ มีไฮดรอลิก อืม อ่า
เล่น พอ
<laughs> ชอบชอบใจสนุก ถ้าทางจะเพลิน เออ รถ เอามาจากที่ไหนพี่
อ๋ออยู่ลาดกระบังครับ
ลาดกระบัง ทางที่อู่พี่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ผมไม่ได้เปิดอู่
อ๋อ
ผมทำงานเป็นธุรกิจส่วนตัว
คือเป็นเป็น เป็นบุคคล
ใช่บุคคลทั่วไป
ที่ชอบการ
แต่งรถครับ
แต่งรถ คันนี้แต่งไปเท่าไหร่พี่
หมดเป็นล้านแล้ว
เป็นล้าน
ทำสามสี่เที่ยวแล้ว เดี๋ยวห้องเครื่องเนี่ยห้องเครื่องเนี่ยมีรอบแรกสองแสนแปด รอบหลังอยู่ประมาณอีก แสนนิด
สองแสนแปดทำอะไรไปบ้างรอบแรก
ๆห้องเครื่อง billet หมด
เรื่องหมด
ครับผมเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปให้ดู
อาจจะ
ตามไปเลย
ได้ พี่เขาเป็นบุคคลนะครับที่ชอบการแต่งรถเท่านั้นเอง ไม่ได้เป็นอู่ครับ ไม่ได้เป็นอู่แต่แต่งโอ้โห เฉพาะระบบเบรกนี่เท่าไหร่พี่
เบรกที่ผมทำมา แสนห้า แสนห้าหน่อยๆอ่าใช่ตอนแรกเป็นสีเขียวก็เลยเปลี่ยนสี
แสนห้าหมื่น
เบรกหลังไฟฟ้า
เบรกหลังไฟฟ้า
เบาะ เบาะนี่เป็น Kevlar แท้
ครับ
ก็รวมรางแท้
อืม
หกหมื่นแปด
หกหมื่นแปดมีกี่คันพี่อะพูดอย่างนี้พูดที่บ้านมีรถกี่คัน
ที่บ้านผมว่าก็ เอาพาฟอร์เรนเนอร์
แต่งหมดป่ะ
ก็ฟอร์เรนเนอร์แต่งอยู่
ไปอยู่
มี Kevlar ทั้งคันฟอร์เรนเนอร์
เอาเอาเอาผ่าน
แล้วก็มีสามร้อย แซด เอ็กซ์ คันหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้ทำสีอยู่
ครับโหหาโคตรยากเลย
แล้วก็ เอา Serpico มาโชว์ด้วยเดี๋ยวร้านจอดเดินเข้าไปดูได้
และ ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โชว์เสร็จเดี๋ยวผมเดินเข้าไปดู
ได้ครับผม
แต่ไม่ได้อยู่ทีมไหนใช่ไหม
อะไรนะครับ
ไม่ได้อยู่ทีมไหนใช่ไหม
ไม่มีทีมอันนี้คือคือเป็นทีมของผมเอง
อืม
ผมตั้งของผมเอง ไม่มีทีมครับ
รถส่ง ปังบ้านกรูนี่เขามีสติกเกอร์แปะด้วย
และนี่เป็นทั้งหมดครับของงาน Bangkok Auto Salon ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับสำหรับปีหน้าจะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับรถสวยรถแต่งยังไงต้องติดตามกันต่อไปครับ บ๊ายบาย